สวัสดีค่ะ ยศยาดา สิทธิวงศ์บรรณารักษ์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ยินดีต้อนรับสู่ AI HackLife ใช้ AI เป็นทางลัดชีวิต ทางรอดอนาคต รายการที่จะเปลี่ยนงานวิจัยที่เคยใช้เวลาเป็นเดือน ให้จบได้ในหลักสัปดาห์ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า กว่าจะร่างเค้าโครงวิจัยเสร็จก็หมดแรงแล้ว หยุดค่ะ ยุคนี้ AI ไม่ใช่แค่ตัวช่วย แต่คือทางลัดชีวิต ทางรอดอนาคตของนักวิจัย เตรียมพร้อมที่จะแฮกงานวิจัย ห้า บทของคุณ ให้ง่ายขึ้น สิบ เท่าไปพร้อมกันค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่โครงสร้าง ห้า บทพื้นฐานที่นักวิจัยทุกคนต้องมี ก่อนที่คุณจะกด prompt แรกเพื่อเริ่มร่างบทที่ หนึ่ง คุณต้องเคลียร์ส่วนนำก่อนค่ะ เพราะ AI มันฉลาด แต่มันต้องรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน สิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนกดคือ หนึ่ง. โครงสร้างหลัก AI จะช่วยคุณจัดทำสารบัญเบื้องต้นได้ทันที แค่คุณป้อนหัวข้อหลัก ห้า บท และหัวข้อย่อยให้ AI ช่วยจัดลำดับความคิด และทำ template ให้คุณเลย สอง. จัดการเครื่องมือวัด เมื่อคุณเริ่มสร้างแบบสอบถามแล้ว AI สามารถช่วยคุณจัดทำสารบัญตาราง และสารบัญภาพ แผนภูมิได้อัตโนมัติทำให้งานส่วนนำเป็นระเบียบ prompt ที่เราจะใช้ก็ง่าย ๆ ค่ะ ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านระเบียบวิธีวิจัย โปรดจัดทำโครงสร้างสารบัญหลัก ห้า บทสำหรับงานวิจัยเชิงปริมาณ เรื่องระบุชื่อเรื่อง โดยระบุหัวข้อรองตามรูปแบบวิชาการ สิ่งที่ต้องระวังในการใช้ AI คือจริยธรรม แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการแฮ็กคือการป้องกันการละเมิดจำไว้ว่า AI คือผู้ช่วยที่ทรงพลัง แต่คุณคือผู้รับผิดชอบงานวิจัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ข้อควรระวังคือ หนึ่ง. AI ไม่ใช่แหล่งอ้างอิง ห้ามอ้างอิงชื่อ AI เป็นแหล่งข้อมูลทางวิชาการเด็ดขาด คุณต้องสืบค้นหาแหล่งข้อมูลต้นฉบับ primary source ที่ AI แนะนำและนำมาอ้างอิงเอง สอง. ระวังข้อมูลปลอม hallucination AI สามารถสร้างข้อมูลหรือสถิติปลอมได้ ดังนั้นทุกตัวเลข ทุกสถิติที่ AI ร่างมา คุณต้องตรวจสอบความถูกต้อง verification กับฐานข้อมูลที่น่าเชื่อถือก่อนนำมาใช้ และ สาม. ห้ามป้อนข้อมูลลับ ข้อมูลส่วนตัว หรือชุดข้อมูลที่มีความอ่อนไหว ลงในโมเดล AI สาธารณะเด็ดขาด เพื่อป้องกันการละเมิดเป็นส่วนตัวค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ แค่เริ่มต้นด้วยการจัดการโครงสร้างและระวังเรื่องจริยธรรม AI ก็ช่วยประหยัดเวลาคุณไปได้หลายชั่วโมงแล้ว แต่ส่วนที่ตื่นเต้นที่สุดกำลังจะมาถึงค่ะ ใน EP หน้าเราจะดำดิ่งสู่บทที่ หนึ่ง บทนำที่เป็นหัวใจของงานวิจัย เราจะมาดูกันว่า AI จะช่วยคุณค้นหาช่องว่างความรู้ knowledge gap ที่ยากที่สุดได้อย่างไร และแฮกการเขียนความเป็นมาและความสำคัญที่ทรงพลัง อย่าพลาดนะคะ กดติดตาม AI HackLife แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ